เอาละครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับ SCG เมืองทองเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับบุกจากขวาไปซ้ายครับชุดสีขาวกางเกงสีแดงเลยครับ แล้วเบิ้ลออกมาสุภชัยแล้วก็ไม่ล้ำหน้าสุภชัยปาดเข้ามาลูกนี้แล้วตวัดทีเดียวจิ้มโอ้โหไม่ได้ครับ พยายามจะปาดเข้าไปให้เชปวิชครับแต่โฮชามาอีกแล้วครับ ให้ ลูกนี้สุภชัยเจอโฮชาเข้ามาบีบครับแล้วศศลักษณ์หยอดเข้ามาเอ้าสกัดไม่ดีแล้วเรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับโอ้โห SCG เมืองทองพลาดครับ แล้วก็เป็นทางด้านของมาโกเชปวิชครับยิงให้บุรีรัมย์ขึ้นนำ 1-0
ตั้งแต่ต้นเกมครับแล้ว ได้ประตูจากจังหวะนี้ครับศศลักษณ์ โยนเข้ามานี่ครับเตะผิดครับสลิงคานโอ้โห ส้มหล่นครับ เชปวิช แบบนี้สบายๆเลยครับ
โอ้โหคือ เหมือนไม่มีอะไรแล้วนะครับจังหวะเปิดเนี่ยครับ โอ้กะผิดครับสลึงคารโอ้โหแล้วความผิดพลาด ครั้งเดียวของสลึงคารเสียประตูเลยครับ แล้วจักรพันธ์ให้เขากลางแล้วครับมาที่สุภชัยจี้เข้ามาในกรอบกระโดดซัดลูกนี้โอ้โหเบาครับ เชฟวิช เรียกบอลอยู่ครับสุภชัยไม่ให้ครับ
มุมแคบครับสุภชัย ใจร้อนไปหน่อยครับ มันเหลือน้อยครับ
จักรพันธ์เปิดพุ่งข้ามมาแล้วภาษามงตั้งลูกนี้เชฟวิชให้มาเคลิสจิงแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ วีรเทพวิลเลียมพ็อป หนีมาวิลเลียมพ็อปกระชากโอ้โหแล้วออกไปขวานู่นเลยครับ เปิดยอดกลับเข้ามาพิชาขึ้นมองลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายดาเล่จิ้มไม่ถึงครับ โอ้โหลูกนี้ถ้าจิ้มถึงก็เป็นประตูแน่ครับ
รูปร่างเล็กนะครับพิชาอุชา ขึ้นลูกนี้มงไม่ตรงประตูครับ แล้วก็มี เดเล่นะครับ ชาร์จเข้ามา
นิดเดียวครับ หยอดเข้ามาแล้วลูกนี้ได้โคกเข้าเรียบร้อยเลยครับ 1-1 ครับโอ้โห มาการประกบตัวของบุรีรัมย์พลาดครับ ครั้งเดียวของ SCG เมืองทองได้ประตูเลยครับโฮชาครับโอ้โหดูฟรีคิกจังหวะนี้
ตรงกลางประตูพอดี ไม่มีใครประกบเลยครับแม่โฮชานี่คือเป้าใหญ่ของเมืองทองนะครับ แต่ว่าผู้เล่นบุรีรัมย์เนี่ยปล่อยให้โฉบมามงง่ายๆครับ
ดูครับแล้วหยอดมาลูกนี้แล้วครับพักลูกนี้กินกันยุกมาเสียหลักนิดเดียว แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับ สายเปิดเข้ามาแล้วอ้าวสุวรักษ์ชกมาไม่ดีแล้วยิงสวนโอ้โหเกือบไปครับ นี่พยายามจะฟ้องว่าแฮนด์บอลครับทางด้านของวิลเลียมพอป ผู้ตัดสิน ยังไงครับ ก็ยังดู ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยแต่ถ้าโอเหลี่ยมนี้เหมือนจะแขนล่างหรือเปล่าครับ
ครับ
ถ้าแขนล่างเนี่ยเป็นแฮนด์บอลแน่นอนนะครับ
เกือบ น่าจะเลยแขนเสื้อมาแหละครับ
ใช่ครับ
ดูอีกครั้งนะครับโอ
เนี่ยครับ
้
แล้ว
จุดโทษ
ชี้ไปที่จุดโทษเลยครับเนี่ยครับคือมันชัดเจนครับมาพอดูใกล้ๆแล้ว ว่าลงมาที่แขนล่างแล้วมีเหลืองด้วยครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้สบายๆครับ SCG เมืองทองครับขึ้นนำบุรีรัมย์เป็น 2-1 แล้วครับจากจุดโทษของดาเล่
โอ้โหแล้วเหนือเลยครับยิงลูกนี้
โอ้โห ดูแล้วนี่ สุภโชคสารชาติอาจจะต้องถูกส่งออกมาแล้วครับนี่ดูอีกครั้งหนึ่งครับภาพช้า โอ้โหชัดเจนครับเหมือนตรงประมาณข้อพับได้ครับ
โอ้โหชัดเจนครับ โอ้โหนี่เลยข้อศอกลงมาอีกด้วยครับ
ใช่ครับ
คือถ้าดูภาพช้าแล้วก็ชัดเจนครับ ดูแดเล่ยิงนะครับย่องไปแล้วก็ชิปเลยครับพอเห็นศิวรักษ์ล้มไปอีกทางหนึ่งนี่
ทิ้งตัวใช่ครับ เกรโซมีสุภโชควิ่งเลี้ยงลายแล้วอ้าว มาบอลแรกแล้วตัดได้ครับอินเกโซให้มาสุภโชคไปสุดแล้วหักกลับมาลูกนี้ดีดเข้ากลางโอ้โหถลำไม่หมดแถว2มีใครไหมยิงสวนลูกนี้ไปได้ครับติดกันเองซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหสกัดจากเส้นและเคลียร์ทิ้งออกมาครับโอ้โหเกือบไป มา
ดูสุภโชคล็อกลูกนี้ครับ ดีดกลับมาย้อนหลังแล้วยิงสวนครับนฤบดินทร์
โอ้
โอ้โหสุภชัย แล้วจังหวะสุดท้ายจักรพันธ์แก้วพรหมครับ เตะโดนไม่เต็มครับเท้าซ้าย
ครับ จะโต้แล้วครับแล้วครับเล่นกันมีสเยฟให้วิลเลียมพอปโอ้โห 3-1 หรือเปล่าครับเนี่ย ขึ้นมาแบบนี้แล้วปาดเข้ามาดาเลตจับ เข้าขวาซ้ายปั่นเอ้าไปติดกันเองครับมีเซฟแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยเลยครับ 3-1 ครับโอ้โหวิลเลียมพอป โอ้ยิงลูกนี้ คมกริบเลยครับ SCG เมืองทอง นำห่างเป็น 3-1 แล้วครับ
โอ้โห
โตขึ้นมาเนี่ยผู้เล่นเมืองทองขึ้นมา3ครับผู้เล่นบุรีรัมย์เหลือแค่1ครับ
ดูครับให้มา
นี่ครับ
แล้วนี่แดเล่เนี่ยยกมือฉีกออกมาด้านนอกครับ ย้อนนิดนึงแต่ว่าเขายังแต่งได้ครับยิงไปโดนพวกเดียวกันแต่ว่า
โอ้โห
ซ้ำดีเหลือเกินครับ วิลเลนป๊อป
โอ้โหทีนี้ งานยากแล้วครับของบุรีรัมย์ เมืองทองมาชนะที่นี่ครั้งเดียวนะครับ
ครับ
10 นัด
โอ้โห พอไปฉลับมิซาเยฟแล้วกลายเป็นของดีครับ ไปเข้าทางของวิลเลนป๊อป
สายยอดมาแล้วโคกลูกนี้ เข้าเรียบร้อยครับเอาละครับไล่ขึ้นมาเป็น2-3ครับอภิวัฒน์ บัวลำหินครับโอ้โหเซนเตอร์แบ็กตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาโขกเต็มศีรษะเลยครับท้ายเลยครับแบบนี้
จากลูกเตะมุมโอ้โหขึ้นเต็มๆเลยครับ มาเป็นแท่งเลย ตรงนั้นเลยครับดังฟันลำเนี่ย ล้มไม่ทันครับ รูปร่างแกสูงใหญ่นะครับดังฟันลำ
คือหม่งโอ้โหหม่งเต็มศีรษะเลยครับ เอาละครับมา วีระเทพสายหลองยิงเลยครับมาต้องปัดทิ้งออกไปครับสุวลักษณ์กะลักไก่เสาแรก
ยิงได้ดีนะครับวีระเทพ เลี้ยวมาที่เสาเลยครับ ศิวรักษ์เนี่ยเห็นบอลนะครับเห็นลูกบอล
จักรพันธ์ได้อีกทีครับมงตั้งมาสุภโชคสุภโชคขวาปั่นลูกนี้โอ้โหชกทิ้งเอาไว้ได้ครับ ยังได้อยู่ทางขวานฤบดินทร์เปิดติดบล็อก
ถนัดเลยครับสุภโชค ดังฟันลำเนี่ยเห็นแล้วนะครับเห็นทาง
แล้วตัดเข้ามา นฤบดินทร์ มาที่สุภโชคสุภโชคสุภโชคหักมาลูกนี้ยิงโอ้โหไม่เข้าครับเหลือเชื่อครับ อินเกรโซ โอ้โหลูกนี้นี่บอลออกจากเท้านึกว่าหายแล้วครับ
โอ้โห พลาดได้ยังไงครับอินเกรโซ เท้าขวานะครับโอ้โหแปแล้วดู
โอ้โห บอลมันเลี้ยวออกครับ
เหมือนจะ ครับ
นี่ครับโอ้โห
ยิงไม่ดีเองครับ
ยังเปิดไม่ได้ครับหักมาสุภโชค สุภโชคดีดข้ามมาพันษาพักดูนี่ยิงติดบล็อกอินเกรโซอีกที่โอ้โหติดเซฟครับ <laughs> ไม่ได้ครับบุรีรัมย์
โอ้โห สองครั้งซ้อนๆครับ พรรษา แล้วก็อินเกรโซครับ
แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับเป็นบุรีรัมย์ครับ เล่นในบ้านแพ้กับ SCG เมืองทองไป2-3ครับโอ้โหดูมาริโอยูรอฟสกี้ครับ
ครับ action แกมันเหลือเกินครับยูรอฟสกี้